อ่าสวัสดีครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่ของ vivo v ห้า นะครับ ตัวนี้อ่าตัวนี้จะเป็น วี ห้า เอส นะครับ วี ห้า เอส ฝาหลังมันจะแตกต่างกัน ฝาหลังจะเป็นประมาณนี้ ไม่มีเส้นตรงกลางนะ จะมีเส้นตรงขอบขอบประมาณนี้ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะครับ ที่ได้ทำการแกะออกมา นี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้สำหรับใครที่ใช้งาน สองถึงสาม ปีเนี่ยก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ ส่วนแบตเตอรี่ที่เปลี่ยนไปนี่นะครับ ตัวนี้นะก็ได้ทำการใส่ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้ทำการเปิดเครื่องนะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเช็คพวกตัวชาร์จนะครับ พวกการทำงานของกล้องต่างๆ ซิมอะไรพวกนี้นะครับ ให้ลูกค้าเช็คว่ายังใช้งานได้ไหมพวกนี้ครับ ทุกงานซ่อมก็จะทำคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับเพื่อจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายนะ นี่ให้ดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เครื่องนี้ค่อนข้างที่จะสภาพดีมากเลยนะ ฝุ่นไม่ไม่มีข้างในแล้วก็ไม่มีโดนน้ำอะไรมาเลยนะ คนใช้งานนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ ใครที่สนใจก็ส่งมาซ่อมได้เลยนะ ขอบคุณครับ